เฮ้ย เฮ้ย นี่เธอขัดขาฉันเหรอยายเด็กใหม่มาทำงานได้ไม่นานก็แผงฤทธิ์ซะแล้ว
เปล่านะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
รถผู้จัดการ สวยแล้วเราเป็นรอยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เป็นเพราะเธอเลยยายเด็กใหม่ทำให้รถผู้จัดการเป็นรอยแบบนี้
แต่คุณเป็นคนสะดุดขาตัวเองไปโดนนะจะมาโทษฉันได้ไง
โกหกแค่คำพูดใครเขาก็พูดได้ที่เธอปฏิเสธเพราะเธอไม่อยากรับผิดชอบใช่ไหม พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้นะว่าเธอเป็นคนทำให้ฉันล้ม
ฉันก็บอกคุณไปแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำ
แต่ฉันเป็นคนล้มทำไมฉันจะไม่รู้ว่าเธอเป็นคนทำ
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำคุณนั่นแหละล้มเอง
เอาใจเย็นใจเย็นมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนก็ได้ ทำงานที่เดียวกันแท้ๆอย่ามาทะเลาะกันเพราะเรื่องพวกนี้เลย
นี่ลุงเห็นใช่ไหมว่ายายนี่ขัดขาฉันลุงต้องเป็นพยานให้ฉันนะ
ลุงยังไม่เห็นคุณเด็กใหม่เขาทำอะไรเลยนะครับลุงเห็นแต่คุณฝนที่ไปโดนรถ
ได้ถ้าลุงไม่เข้าข้างฉันลุงเจอดีแน่
ขอบคุณคุณลุงมากนะคะที่ช่วยหนู
ลุงก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ลุงแค่พูดไปตามที่ลุงเห็นนะ
งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ไปเลยจ้ะหนูเดี๋ยวสาย
สรุปจะบอกผมได้หรือยัง ว่าใครเป็นคนทำรถผมเป็นรอย สารภาพมา ก่อนที่ผม จะเป็นคนรู้เอง
ต้นข้ ค่ะ ต้นข้าวสะดุดล้มแล้วใส่กระเป๋าก็ไปขูดรถผู้จัดการค่ะ
ไม่จริงนะคะผู้จัดการ นั่นมันคุณต่างหาก ไม่ใช่ฉัน คุณฝนโกหกค่ะ
เอ๊ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำ
ได้ ในเมื่อไม่มีใครยอมรับ ผมจะเรียกตัวพยาน เชิญเข้ามาได้เลยครับ
ขออนุญาตครับ
บอกผมมาครับลุงชัด ว่าที่รถผมเป็นรอย เป็นฝีมือของใคร
คนที่ทำคือ ลุงเองครับ
แต่ว่าคุณลุง
พอดีผมยกกระถางต้นไม้ไปโดนแต่ไม่กล้าบอกเพราะกลัวโดนลงโทษนะครับ
ผมก็หลงเข้าใจผิดไป ที่แท้ก็เป็นคุณลุงเองเหรอ
ครับ ผมต้องขอโทษผู้จัดการด้วยนะครับที่ไม่ระวัง ทั้งหมดเป็นความผิดของลุงเอง
ดีแล้วครับที่คุณลุงยอมรับ คนอื่นจะได้ไม่ต้องเป็นแพ้รับบาป งั้นเอาอย่างนี้ ผมจะหักเงินเดือนคุณลุง เพื่อมาซ่อมรอยที่รถแล้วกันนะครับ
ครับผู้จัดการ
ถึงคุณลุงเขาจะรับผิดแทนเธอ แต่ฉันว่าเธอควรไปบอกผู้จัดการด้วยตัวเองนะ ว่าใครคือคนที่ทำให้รถเป็นรอย อย่าให้ใครต้องมาเดือดร้อน เพราะความเห็นแก่ตัวของเธอเลย
อ้าวคุณฝน
คุณลุงคะ เรื่องที่รถผู้จัดการเป็นรอย ทำไมคุณลุงถึงช่วยหนูเหรอคะ
เพราะลุงรู้ว่าคุณฝนไม่ได้ตั้งใจ ลุงไม่อยากให้คุณฝนโดนว่า แล้วจะให้ลุงไปใส่ร้ายคุณเด็กใหม่ ลุงก็ทำไม่ได้หรอกครับ
หนูขอโทษนะคะลุง หนูคิดได้แล้วค่ะ ว่าคนเราทำผิด ก็ต้องยอมรับผิด
คิดได้แล้วสินะ ฉันดีใจนะ ที่เธอยอมรับผิด แล้วก็คิดจะแก้ไข
ก็มีเธอเนี่ยแหละ ที่คอยพูดเตือนสติฉัน คุณลุงคะ เดี๋ยวหนูจะไปสารภาพกับผู้จัดการเองนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ
ผู้จัดการ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
แบบนี้ก็ได้ยินทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แต่จริงๆ ผมรู้เรื่องทั้งหมดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
รู้ตั้งแต่แรก หมายความว่ายังไงคะผู้จัดการ
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำคุณนั่นแหละล้มเอง
เอาใจเย็นใจเย็นมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนก็ได้ ทำงานที่เดียวกันแท้ๆอย่ามาทะเลาะกันเพราะเรื่องพวกนี้เลย
นี่ลุง เห็นใช่ไหมว่ายายนี่ขัดขาฉัน ลุงต้องเป็นพยานให้ฉันนะ
ลุงยังไม่เห็นคุณเด็กใหม่เขาทำอะไรเลยนะครับ ลุงเห็นแต่คุณฝนที่ไปโดนรถ
ได้ ถ้าลุงไม่เข้าข้างฉัน ลุงเจอดีแน่
ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่ช่วยหนู
ลุงก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ ลุงแค่พูดไปตามที่ลุงเห็นน่ะ
งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ไปเลยจ้ะหนูเดี๋ยวสาย
นี่ผู้จัดการเห็นตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ที่ผมทำเป็นไม่รู้ เพราะผมอยากให้คุณยอมรับผิดด้วยตัวเอง
เข้าใจแล้วค่ะ ฝนขอโทษด้วยนะคะ ฝนน่าจะเป็นคนบอกผู้จัดการตั้งแต่แรก แต่เพราะความกลัวและทิฐิที่มีทำให้ฝนมัวแต่โทษคนอื่นไปเรื่อย ทั้งที่คนทำผิดคือฝนเองทั้งหมด ฝนนี่มันแย่จริง
ก็ยังดีครับที่คุณรู้ตัวเร็ว ไม่อย่างนั้น ถ้าคุณปฏิเสธความผิดต่อไป ผมก็คงไม่ให้อภัยคุณเหมือนกัน แต่ในเมื่อคุณทำผิดแล้วยอมรับ ผมก็จะไม่เอาผิด เพราะผมรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ แล้วก็ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ช่วยหนูก่อนหน้านี้ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น หนูต้องขอโทษคุณลุงด้วยนะคะ ที่เกือบทำให้คุณลุงต้องเดือดร้อน
ไม่เป็นไรจ้ะ หนูคิดได้ลุงก็ดีใจแล้ว
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้าอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 